สวัสดีครับผม
อ้าวจ่าโอมสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้ว่าจังไดมามาสงสัยหยัง
เอ่อ สงสัยตอนนี้ การเฮ็ด creator นี่เป็นหยังของพี่จ่าศักดิ์คือจั่งแบบรุ่งโรจน์แท้ช่วงนี้
คือจังรุ่งโรจน์บ่ครับอ่าผมกะ
เออ
ผมผมทำมาตอนนี้ผู้ติดตามก็ประมาณ เจ็ดแสนสามครับ <coughs> เจ็ดแสนสามแล้วก็ทางช่องบ้านแดงอีกประมาณ บ้านแดงอีกประมาณ <coughs> เจ็ดหมื่นกว่า ต่อต่อประมาณสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นแล้วครับกับ สิ่งตะกี้ผมไม่เคยแนะนำผู้ใดครับไม่กล้าแนะนำเข้าใจว่าจะบ่บ่กล้าแนะนำผู้ใดเพราะว่า ตัวเองยังไม่ประสบผลสำเร็จในการทำครีเอเตอร์ก็เลย พอตัวเองผ่านแล้วก็พยายามสะสมประสบการณ์ผู้ใดที่ ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าจังใดเจอใครที่ทำผมผมอยากให้คำแนะนำตลอดครับว่า เราสิ่งแรกคือ <coughs> เราต้องเป็นธรรมชาติ สร้างตัวตนด้วยตัวเองเข้าใจไหม
อืม
สร้างตัวตนด้วยตัวของเจ้าของ คือนำเสนอในรูปแบบที่เราเป็น ถ้าเขาชอบก็ชอบในในมุมของเขาสินะสไตล์นี้นะสไตล์แบบบ้านๆอย่างผมเนี่ยแรกๆผม ผมเป็นคนที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปเนี่ย ยังจับต้นชนปลายไม่ได้จนเจ้าของเป็นคนชอบเฮ็ดกับข้าวก็เลยถ่ายเฮ็ดกับข้าวลงก็
อืม
ไม่ได้ว่าเป็นการสร้างภาพในการทำแต่เรากินทุกวันเข้าใจป่ะกินทุกมื้อเออมันก็สนุกสนานไปเรื่อยๆปกติก็เฮ็ดกับข้าวกินอยู่แล้วครับเราเปลี่ยนจากว่าเราทำกิน
อืม ปกติก็เฮ็ดกับข้าวอยู่แล้ว
จากเราทำกินเองมาถ่ายทอดความรู้หรือว่าให้ทางบ้านได้เห็นว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เพื่อ อ่าได้แชร์ประสบการณ์การทำกับข้าวได้เฮ็ดให้เพิ่นได้เห็นลูกหลานเพิ่น
อืม
อ่าครีเอเตอร์คนไหนถ้าสนใจอยากเฮ็ดก็ พยายามสร้างสร้างตัวเองขึ้นมาครับสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาว่า ให้เขาชอบเราแบบนี้ในแนวนี้ทำที่แบบตัวเองถนัดครับบ่ต้องไป บ่ต้องไปสร้างภาพอิหยังมากมายให้มันให้มันสนุกอ่ะ
อืมบ่ต้องไปกดดันตัวเองนำ
ให้มัน บ่ต้องไปกดดันเจ้าของเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ สงสัยหยังอยู่บ่
บ่ครับ สมบ่ได้สงสัย ซุมื้อนี้รายได้เป็นจั่งใดแหน่ครับ ยังดีอยู่คือเก่าบ่
รายได้ก็เหมือนเขาว่าครับ อ่ามันสิลดลงนิดนึงแต่ถามว่าของผมมันก็พอพอเลี้ยงได้พอพอรับเขานางได้ล่ะ พอเลี้ยงน้องๆได้ก็บ่ถือว่าได้หลายบ่ทันได้ได้หลายครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมก็เพิ่งผ่านรายได้มาประมาณสามเดือน อ่าสามเดือน
ผู้ใดบ่ทันได้ก็อย่าซีเรียส
อ่าผู้ใดบ่ทันได้เป็นกำลังใจให้ครับอย่าท้อผมทำเนี่ย ปีกับอีกสองเดือนครับส่วนที่ผ่านเนี่ย คุ้มเฮ็ดอยู่สั่นส่วนที่ผ่านก็ พอผ่านแล้วเราก็ มันก็จะเป็นโจทย์อีกโจทย์หนึ่งว่าพอผ่านแล้วเราจะทำยังไงให้ เอฟ ซี แฟนคลับเราอยู่แล้วก็ให้เขาสนใจเรามันจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งขึ้นไปอีกครับตอนเขาผ่านก็จะเป็นอีกโจทย์หนึ่ง
อืม
อ่าพยายามสร้างตัวตนของขึ้นมาครับสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาหลังๆเนี่ยสิเห็นผม รีวิวรับรีวิว รับรีวิวกับผมไม่ได้รับเงินแต่ เรา เขาทักมาในบ้านดำแล้วก็เราเอาเป็นเคิร์นวางแดง เป็นตะกร้าปักตะกร้าก็คือ เขาให้ของเรามาฟรี
อืม
แล้วก็รีวิวให้เขาแต่มีคนไปสั่งตะกร้าเขาก็จะได้เงินจังซี่นะเป็นการแบ่ง
อืมช่วยเหลือกันไป
นะซอยเหลือกันไปไม่ใช่ว่าไปรับแบบ ผมว่าท่านได้ดังปานนั้นว่าสิไปรับยังก็ อ่าห้านาทีสองพันสามพันห้าพัน บ่ได้ครับมันมันบ่ทันขนาดนั้นเขาแบบเฮ็ดสนุกสนานกันไปครับ
อ่าสุดท้ายฝากช่องครับสามสามช่องทาง
ฝากช่อง สามช่องทางครับ อ่าเพียรนี่จ่าศักดิ์คักอีหลี อ่าบ้านแดงซื้อด้วยกันครับจ่าศักดิ์คักอีหลีแล้วก็ต่อต่อบ้านดำครับซื้อจ่าศักดิ์คักอีหลีคือกันครับซื้อซื้อนี่ก็โอ้บ่คิดว่าสิสร้างชื่อให้เจ้าของคือกันครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ สนับสนุนกันด้วยนะครับ อยู่ฮักแพงแบ่งปันกันไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ